เฮ้ยแก วันนี้เราจะพาพวกแกมา reset ชีวิตตัวเองกันเว้ย ใช่ พวกแกได้ยินไม่ผิดหรอกจ้ะ reset ชีวิตใหม่ โดยเฉพาะ reset ชีวิตฉันเอง ก็ไม่มีอะไรมาก วันนี้ก็คือนึกครึ้ม เอาน้ำมันมะพร้าวมาหมักผม เพราะอยากจะมีผมสวย อยากจะรู้จักรักษาและดูแลตัวเองแล้วค่ะคุณขา จากที่เมื่อก่อนเราไม่เคยแบบ ไม่เคยรู้จักคำว่ารักตัวเองเลยนะ ตอนนี้ก็คือกลับมาแล้ว เริ่มจากการง่ายๆเลยก็คือการหมักผมแบบไม่ต้องเสียตังอะไรมาก ก็หยิบน้ำมันมะพร้าวที่มีอยู่ในห้องน้ำนั่นแหละ มาหมักเลยจ้า สามสิบ นาที อื้อหือเธอ มีการนวดหัวด้วยนะ มาสาดผมตัวเอง มาสาดหัวกระบาลตัวเอง เออ เวลาเราเริ่มรักตัวเองเนี่ย มันก็เหมือนมีอะไรดีๆขึ้นมานะแกนะ สนับสนุนให้ทุกคนรักตัวเองให้มากๆนะคะ เพราะว่าไม่มีใครรักเราเท่ากับเรารักตัวเองอ่ะบอกยี่ห้อน้ำมันมะพร้าวก่อนก็คือ Agrilife นะคะ เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เราจะหมักผมประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้เราก็จะพาไปสระผมยี่ห้อที่เราใช้ก็คือโคโดโมะนะจ๊ะ เป็นยาสระผมของเด็ก ใช้แล้วสิวไม่ขึ้นที่หลังที่กรอบหน้า เออ สบายใจ ตอนนี้แบบเช็ดผมแบบก็ได้กลิ่นผมหอมๆของตัวเองเนาะ ก็เป็นการทำให้ตัวเองผ่อนคลายได้แบบระดับหนึ่งเลยอะแก ดีมาก ตอนนี้เราก็จะมาเป่าผมกันนะคะ ไดร์ที่เราใช้ก็คือไดร์แบบร้านเลย ร้านทั่วไปเลย อ่ะแป๊บๆก็ตกเย็นอีกแล้ว ตกเย็นเราก็มาพอกหน้ากันจ้ะ มีอะไรก็หยิบจับอันนั้นแล้วก็พอกหน้ากันไปนะคะ แล้วก็บำบัดอารมณ์ด้วยน้ำมะนาว น้ำผึ้ง แล้วก็ผสมกับน้ำอุ่นนะคะ ดื่มก่อนนอนก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็หลับสบายนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วอะรูทีนของเราวันนี้ก็ถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จนะในการ Reset my life ก็คือ reset ชีวิตใหม่ ถ้าใครชอบก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วเจอกันจ้า